สวัสดีครับผมครูเอกนะครับยำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน เจ็ดนาฬิกาทางช่อง YouTube ครับผม วันนี้เป็นเลขกลุ่มที่ บอกได้เลยว่าสายเสน่ห์แท้ๆนะครับสายเสน่ห์แท้ๆเลยก็คือกลุ่มเลขสามสองหกสามนะครับครูเอกตั้งชื่อว่า กล้าเผยเสน่ห์นะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับผมก่อนอื่นนะพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่นะไม่ซ้ำกันเลยก็มีสองสามสามสอง สองหกหกสองแล้วก็สามหกหกสามนะครับส่วนใครอยากชมรีวิวสามตัวนะก็จะมีกลุ่มสามสองหกหกสองสามแล้วก็สองหกสามสามหกสองนะทั้งเลขคู่และเลขเลขครูเลขคู่และเลขสาม เลขกลุ่มสามตัวทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ความต่างของเลขคู่และสามตัวเนี่ย จริงๆแล้วไม่ค่อยมีนะแต่ว่าพอมันเป็นสามตัวเนี่ยครูเอกสามารถจับแยกในการรีวิวหน้ากลางท้ายเนี่ยได้ง่ายนะครับใครอยากดูแบบไตรภาคีนะแบบว่าเออดูถ้าหน้าเป็นยังไงลักษณะตรงกลางเป็นยังไงแล้วข้างหลังเป็นยังไงเนี่ย แบบภาพรวมคร่าวๆเนี่ยสามารถไปดูที่เลขสามตัวส่วนเลขสองตัวเป็นการเจาะในลักษณะของคู่นี้เนี่ยถ้าไปอยู่ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็ตามถ้าเป็นแถวแถวด้านหน้าแถวแถวกลางกลางแถวแถวท้ายคือมันดูภาพรวมๆกว้างๆก็คือก็ดูที่เลขคู่นะครับเลขคู่จะแบบทำนายไปมุมหลายๆมุมอะนะครับก็ไปดูว่ามันควรจะอยู่ตรงไหนส่วนถ้าใครอยากจะเจาะตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเลยตรงเป๊ะๆเนี่ยก็มาดูที่รีวิวเลขสี่ตัวอย่างวันนี้กันนะครับ ก็สามารถแยกออกไปดูได้นะครับในช่องครูเอกถ้าเป็นเลขสามตัวเนี่ยก็น่าจะมีครบแล้วนะครับแต่ว่าครูเอกจะไม่ทำเลขซ้ำอย่างเช่นหนึ่งห้าหนึ่ง สองหนึ่งสอง สี่หนึ่งสี่อะไรพวกนี้จะไม่ทำเพราะว่าเลขคู่กับสามกับเลขกลุ่มสามตัวที่มันเป็นเลขซ้ำเนี่ยมันจะมีความคล้ายกันถ้าใครอยากดูเลขซ้ำไปดูเลขคู่ได้เลยประมาณนี้นะครับผมส่วนเลขสี่ตัวเนี่ยต้องหาดูที่นี่เท่านั้นนะครับเพราะว่าครูจะไล่เรียงทีละตัว ส่วนเรื่องตำแหน่งเนี่ยถ้าใครอยากจะทราบคร่าวๆหรือว่าทราบว่าเออตำแหน่งนี้ประมาณไหนอะไรไงก็ถ้านอกจากจะชมไปแล้วเนี่ย ก็อาจจะ รับหนังสือที่ครูเอกไปครับก็มีจำหน่าย นะครับทางตอนนี้ก็มีทาง ทาง YouTube นะที่โพสต์นะครับในเพจไม่ค่อยโพสต์เท่าไหร่แต่ส่วนใหญ่ก็โพสต์ใน YouTube แหละโพสต์ทุกวันนะครับก็ตอนนี้เหลือแค่แปดเล่มนะในการพิมพ์ครั้งที่สองใครสนใจทักเข้ามาได้นะครับก็จะมีเรื่องของ รายละเอียดตั้งแต่พื้นฐานทั้งหมดไปจนถึงวิธีการทำนายนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นเรื่องตำแหน่งก็จะมีบอกว่าตำแหน่งเนี้ยมีอะไรประมาณเนี้ย อ๋อจะมาประกอบกับการรับฟังใน YouTube ได้แต่ถ้าใครอยากรู้ลึกกว่านั้นที่มาที่ไปวิธีการอธิบายเจาะลึกยังไงเนี่ยก็แนะนำว่ามาเรียนนะครับแต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ได้เปิดนะ กำลังคิดอยู่ว่าออนไลน์เนี่ยช่วงเมษาเนี่ยจะเปิดไหมกำลังคิดอยู่นะปกติกูอยากจะแบบทำไปปีละครั้งเลยอะไรเงี้ย ให้มันจบๆไป <laughs> นะครับแต่ก็คือบางคนอยากออนไลน์อย่างเดียวไม่อยากไปเจอตัวอะไรเงี้ยเดี๋ยว ขอคิดดูก่อนแล้วกันนะครับขอคิดดูก่อน นะครับแต่ถ้าใครสนใจอยากจะทักมาหลังมาอยากเรียนส่วนตัวอะไรเดี๋ยวขอคุยรายละเอียดถ้าใครต้องการนะอ่ะโอเคนะครับเกิดมานานนะ เลขวันนี้ เปิดเผย กล้าเผยซึ่งเสน่ห์นะครับผมของวันนี้ก็คือสาม สอง หก สามจะเป็นอย่างไร เรามาฟังกันดีกว่าครับพอบอกว่ากล้าเผยเสน่ห์เนี่ยความกล้าเนี่ยจริงๆมันต้องดูข้างหลัง แต่จริงๆแล้วอ่ะที่ตั้งชื่อเนี่ยผมดูที่บุคลิกข้างหน้า นะครับบางคนเห็นเลขสาม สองตัวเนี่ยมีความรู้สึกแบบเอ้ยมันสาม สองตัวเนี่ยสามเป็นคนที่ดูห่ามๆเป็นคนที่ดูแบบ ประมาณว่าเอะอะมะทึ่งอะไรพวกเนี้ยไหมใช่เลยครับใช่สามเนี่ยหน้าตาถ้าเป็นอยู่ตัวอย่างเงี้ยหน้าสุดจะประมาณว่าผิวพรรณจะดูออกคมเข้ม คมเข้มผิวบางคนอาจจะออกผิวคล้ำนะครับหรือว่าไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยดูกระจ่างใสแต่ แต่นะครับเลขสามข้อดีคือถ้าคุณมีสองเลขเช่นสองกับหกนะครับสองเลขเนี้ย มาอยู่ในบริเวณวิธีของการแสดงออกวิธีของเอ่อการแต่งกงแต่งกายเนี่ย คุณเคยเห็นคน ผิวสี นะครับผิวสีอาจจะเป็นสีไหนก็ตามที่มันดูเข้มหน่อยแต่ว่าเขาแต่งตัวดี เนี่ยประมาณนี้เลยเลขเนี้ยประมาณเนี้ย มันก็เลยไม่ได้ดูแบบเคอะเขินนะสำหรับผมผมมองว่ามันเหมือนได้แสดงตัวตนออกมาว่าโอเคถึงเราจะเป็นคนสีผิวหรือเป็นคนที่แบบไม่ได้ไม่ได้เป็นคนผิวขาวจั๊วอะไรพวกนี้อาจจะดูไม่เตะตาแต่วิธีด้วยวิธีการแต่งตัว ด้วยวิธีการแสดงออกที่ดูแบบนะนุ่มนวลด้วยแต่งตัวดูดีด้วยทำให้เราก็ดูมีออร่าขึ้นมานะครับแล้วทีเด็ดก็คือ เอกลักษณ์เขาเป็นเลขสามไงเขาเป็นคนกล้าแสดงออกผมถึงตั้งชื่อว่ากล้าเผยเสน่ห์ คือกล้าแสดงออกในสิ่งที่ความอ่อนโยนอ่อนหวานความที่แบบ friendly เหล่านั้นของตัวเองเนี่ยแสดงออกให้คนอื่นเห็น ถือว่าเป็นสายเสน่ห์ที่ผมรู้สึกว่าส่วนตัวก็ชอบนะต่อให้มันมีสามดักหน้าดักหลังก็ตาม ถือว่าเป็นคนที่หนึ่งเข้าคนง่ายสองใครเข้าหาก็ได้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ open เปิดพอสมควรเพราะนั้น ไอ้เรื่องที่แบบว่าเอ้ยปิดกั้นตัวเองแล้วไม่แทบจะไม่มีนะครับเปิดตลอด แล้วก็เป็นคนที่สนุกสนานเฮฮา กล้าพูดกล้าทำแล้วก็แต่งตัวดีนะครับถือว่าเป็นเลขสายสนิทที่ชอบมากๆกลุ่มหนึ่งเลยก็ได้ได้นะครับผม อ่ะโอเคนี่คือด้านหน้าส่วนด้านหลังนะครับอันนี้ก็ยังชอบอยู่เพราะว่า เป็นคนที่ลงท้ายเลขสามนะครับตัวตนเป็นคนที่มีลักษณะของจุดเด่นคือมุ่งมั่นตั้งใจมีความพยายามนะครับกล้านะครับกล้าทำกล้าตัดสินใจในสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าโอเค มันต้องลองสักครั้งเออเป็นคนกล้าประมาณนี้ไม่ได้แบบห้ามห้ามมากจนเกินไปนะครับ มันต้องลองมันต้องลองอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณเป็นคนสนุกกับการที่จะได้ทดลองอะไรใหม่ๆนะครับนี่คือตัวตนแต่ข้อด้อยก็คือ บางทีด้วยความสนุกนั้นน่ะบางทีมันอาจจะแบบเพลินไปหน่อยเพลินไปหน่อยเลขสามกับเลขแปดมีความคล้ายกันตรงที่เขาเป็นธาตุลมธาตุเดียวกันแล้วก็เวลาเขาตัดสินใจเขาชอบใช้สัญชาตญาณ สัญชาตญาณในที่นี้มันมาเกิดมาจากเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะ การที่เขาแบบฝึกตัวเองมาทั้งชีวิตอ่ะจะไม่เหมือนเลขเก้าเลขเก้านี่เรียกว่าเซนผมเรียกว่าเซนเพราะว่าไม่เคยทำมาก่อนแต่ถ้าสามกับแปดเนี่ยเขาทำมาจนแบบช่ำชองอะไรที่เขารู้สึกว่าต้องใช้ประสบการณ์ในการตัดสินใจสิ่งนั้นนะเขาทำได้เลยถ้าเขาเคยแล้ว แต่คราวนี้ด้วยด้วยความที่ว่าใช้สัญชาตญาณบ่อยๆนี่มันก็จะเกิดถ้าข้อดีมันทำให้เกิดความชำนาญว่าเอ้ยนี่เหมือนเราขับรถอะขับรถจนเป็นแล้วก็ไม่จำเป็นว่าต้องว่าต้องออกตัวยังไงอะไรพวกนี้เรารู้สึกด้วยอัตโนมัติแต่ว่า ไอ้ความอัตโนมัติเนี่ยเมื่อไหร่มันผิดปกติเนี่ยบางทีเขาไม่รู้ตัว ก็คิดว่าเฮ้ยไม่น่าเราน่าจะบังคับได้อะไรเงี้ยนี่แหละเขาเรียกว่ามันจะมีความประมาทอยู่ตรงนั้นถ้าทำให้ตนเองไม่ประมาทได้นะ ต่อให้คุณจะมีสามมีแปดมีศูนย์อะไรท้ายก็ตามเนี่ยผมเชื่อว่าโอเค ก็คือเหมือนกับคุณมีพลังงานในการที่จะทำนู่นนี่นั่นต่างๆมีความกระตือรือร้นในใจตัวตลอดเวลาก็โอเคก็ดูดีแต่ต้องคุมให้ได้นะถ้าคุมไม่ได้เหมือนกับแบบคุณก็จะเพลินคุณก็จะแบบ ไม่เอานู่นนี่นั่นบางทีทำให้ดูติดประมาทไปบ้างสำหรับ จริงๆนะตัวผมใช้อยู่เลขสามท้ายเนี่ย ก็มีความแบบ บางทีผมขับรถอย่างเงี้ยแฟนก็จะชอบแบบเฮ้ยพี่มันไปได้เหรอมันไปได้เหรอเนี่ยอย่างรถผมอะผมจะขับรถได้ทั้งคันใหญ่คันเล็กรถผมมีสองคันเนาะก็จะมีกระบะคันหนึ่งแล้วก็มีรถนิสสันมาร์ชคันเล็กๆคันหนึ่ง เวลาเราหักเราคือเราขับทั้งสองคันตลอดทำให้ เวลาเรากะจะจอดจะอะไรพวกเนี้ย แฟนเวลาแฟนเขานั่งด้วยเขาจะแบบทั้งๆที่แฟนเขานั่งตลอดนะแต่แบบเอ๊ะ มันจอดได้เหรอผมก็เลยบอกรถเรามันคันเล็กสมมติเอาคันเล็กไปตลาดเงี้ย ผมก็จะกะด้วยความที่แบบว่าเราคุ้นกับรถเออเราจะกะจอดได้เนาะแฟนบอกมันได้เหรอพี่เราก็หันไปฟึบจอดปั๊บอ่ะถอยหลังจอดเงี้ย แฟนเออมันจอดได้จริงๆอะไรเงี้ยนี่แหละความเป็นเลขสามนึกภาพไหมครับคือทำบ่อยๆจนมันชินนะแต่คราวเนี้ยบางทีถามว่าเราก็มีแบบ เวลาแฟนลงไปดูงี้พี่พี่ไม่ได้นะอะไรแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันได้นะไอ้นิดนึงอะไรเงี้ยแต่พอเราไปดูจริงๆเฮ้เดินอ้าวมันติดนิดนึงจริงๆอะไรเงี้ย เราก็แบบเออด้วยความมันเคยชินบางทีมันอาจจะหลุดหลุดอะไรนี้ดีก็มีคนมาอยู่ด้วยแบบแฟนเขาก็ดูว่าเอ้ยอีกนิดเดียวมันจะชนแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ถ้าถ้าเกิดมาคนเดียวเงี้ย มันก็มีเผลอว่าเอ้ยชินน่ะ แต่บางทีบางบางอย่างมันเรามองไม่เห็นไงนึกออกใช่ไหมครับบางอย่างแบบเอ้ย มันเป็นสิ่งใหม่เออบางทีได้ใช้ความเคยชินไม่ได้มันต้องแบบระวังนิดนึงนี่แหละคนที่เป็นเลขสามท้ายหรือเลขแปดท้ายต้องควรระวังนะครับธาตุลมก็คือเออโอเคถ้าเพิ่มตรงนี้ได้ทุกอย่างจบ พอคุณแบบใช้ชีวิตได้แบบคล่องตัดสินใจปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยถ้ามีประสบการณ์แล้วโอเคแต่คราวนี้จุดด้อยคือถ้ามันไม่มีประสบการณ์เนี่ยคุณจะออกตื้อๆเลยนะคุณจะมีแบบว่าเฮ้ยลองก่อนลองก่อนอะไรเงี้ยบางทีคุณก็หกคล้มอะไรตลอดอะตัดสินใจพลาดในช่วงที่แบบสิ่งที่คุณไม่เคยเจอมาก่อน คุณต้องลองครับหรือก็ต้องไปเรียนรู้มาก่อนนะถึงจะดีนะครับสำหรับคนสามท้าย แต่โชคดี ข้อนี้มี ตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหก เลขหกเนี่ยส่วนใหญ่เขาตัดสินใจอะไรมักจะให้ตอบโจทย์สิ่งที่เขาต้องการเสมอเพราะฉะนั้นกล้าที่จะคนหกสามจะเป็นกล้าที่จะตัดสินใจทำอะไร ให้ตัวเองดูพัฒนาดูเปลี่ยนแปลงดู สามารถทำให้มันดูดีขึ้นได้เขาจะชอบ อะไรที่ ที่มันจะทำให้ตัวเองนี่แบบพัฒแบบคล้ายๆกับว่า ดีขึ้นเขาจะชอบทำ หรือสิ่งไหนที่เขารู้สึกว่าเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อยู่แล้วเขาจะรีบทำทันที นี่แหละคนหกสามเลยเป็นคนที่ข้อดีของคนที่มันมีหกสามคือหกมาขยายความที่กล้าของเขาเนี่ยให้ไปทำในสิ่งที่ ตัวเองตอบโจทย์ตัวเองอยู่เสมอๆก็ถือว่าโอเคนะตรงสามแล้วคราวนี้ ตำแหน่งต่อมาก็ยังเป็นเลขสองอีกคือกล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำแล้วไม่พอแล้วก็พยายามทำสิ่งนั้นอยู่เรื่อยๆอยู่อย่างสม่ำเสมอสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นคนคนนี้ถ้า ถ้าเกิดว่าผ่านประสบการณ์หรือผ่านเรื่องอะไรสักพักไปสักพักเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เก่งมากในการตัดสินใจในเรื่องนั้นๆจนแบบเป็นที่พอเป็นที่แบบ เอ่อเป็นที่สนใจเป็นที่ให้ความสำคัญเลยด้วยซ้ำสำหรับคนรอบข้างรู้สึกว่าโอ้คนนี้เขาทำเรื่องนี้เก่งนะอยากจะปรึกษาเขาจะไหมอยากจะเรื่องนี้ไปถามคนนี้สินะสองหกสามท้ายส่วนใหญ่ก็จะมีเรื่องนี้เข้ามาแบบว่าโอ้ทำจนชิน ทำจนแบบกลายเป็นแบบ ความสามารถเฉพาะตัวไปเลย เนี่ยตัดสินใจได้ดีในในมุมนี้นะครับแต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นนะต้องอยู่สักแหละคุณใช้เบอร์เนี้ยถ้าคุณใช้มีเลขสองหกสามท้ายใช้ไปสักระยะหนึ่งก่อนระยะหนึ่งก่อนแล้วคุณเจออย่างนี้ผลว่าอ๋อสิ่งนี้ไม่เคยก็ลองก็ลองมันจะมีแบบผ่านผ่านช่วงที่ยังไม่เคยทำพอทำไปแล้วเรื่อยๆปุ๊บมันจะดีเองนะครับตำแหน่งต่อมานะครับเป็นเลข สาม ทำให้กลุ่มนี้ทีเด็ดมันอยู่นี้เลยเพราะว่าไอ้ที่แบบว่าคิดจะทำอะไรอยู่เรื่อยๆเนี่ยทำตลอดนะ เพราะลงท้าย ตำแหน่งของการทำงานเป็นเลขสามก็คือทำตลอด ได้ลงมือตลอดเพราะฉะนั้นคนเนี้ยพัฒนาตลอด ไม่มีหยุดทำได้เรื่อยๆทำได้โอ้โหใครให้งานอะไรทำหมด นะครับไม่ค่อยเกี่ยง นะครับไม่ค่อยเกี่ยงทำงานตลอดนะครับแต่คราวนี้จุดด้อยคือมันทำตลอดไงมันก็เหมือนจะแบบขยันนะพอขยันปุ๊บมันก็รู้สึกว่าเออต้องพักผ่อนบ้างจุดด้อยคือมันต้องพักผ่อนตัวเองบ้าง อย่าทู่ซีทำตลอด มันเหนื่อย <laughs> มันเหนื่อยนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับแบบเคร่งเครียดนะเพราะเขาเป็นคนเหมือนแบบว่าอยากจะทำอ่ะเห็นสิ่งนี้อยากทำเขาก็ทำพอทำปุ๊บเขาก็ทำไปเรื่อยๆแต่คนรอบข้างรู้สึกว่าโอ้ยพี่ไม่เหนื่อยเหรอแต่ความรู้สึกของเขาคือเฮ้ย มันยังไม่ช่ำชองเลยอ่ะอยากจะขอลองหน่อยแล้วกันนะขอลองแป๊บนึงขอลองแป๊บนึงแล้วเดี๋ยว ถึงจุดที่มันโอเคฉันโอเคละ เดี๋ยวฉันก็จะอยู่พักผ่อนเองประมาณนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับลักษณะการตัดสินใจแล้วก็การลงมือทำแบบนี้ ถือว่าเก่งครูเอกก็ชอบนะลักษณะของการตัดสินใจด้วยสามตัวท้ายแบบนี้นะครับแต่แน่นอนครับ เลขสามมันต้อง control หน่อยนะครับก็เลขธาตุลมเนาะก็ระวังเรื่องของความประมาทไว้จะดีมากนะอ่ะโอเคนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังเนาะเรื่องเสริมเรื่องต่อไปเรื่องการเงินอันนี้ผมชอบเลย หาได้เรื่อยๆหาได้ไม่หยุดไม่หยุดไม่หย่อนเลยล่ะ นะครับถ้าเป็นเงินที่จับต้องได้ยิ่งดีเลยเต็มสิบให้ เก้าจุดห้า เลย เรื่องการหาเงินนะแบบปกติธรรมดาได้เลยให้ เก้าจุดห้า เลยเกือบเต็มสิบด้วยซ้ำแต่อาจจะมีแบบ ประมาณว่า ช่องทางในการหาเนี่ยบางอย่างมันก็แบบดูเหมือนทำฟรีอ่ะเหมือนแบบต้องไปเปิดตัวก่อนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอ่ะก็อาจจะมีใช้จ่ายแบบเกินตัวบ้างนิดนึงนะครับคราวนี้เรื่องบริหารจัดการเนี่ยก็ถือว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เด่นเท่าไหร่กลางๆเนาะพอเป็นเลขสองหกก็ใช้เงินสามหกก็ใช้เงินแหละไม่ได้เป็นคนบริหารเก่งแต่พอดีว่ามีสองสามที่ผมมองว่าเออเลขเนี้ย ทำในสิ่งที่มันโอเคเพราะฉะนั้นต้องระวัง ต้องระวังเรื่องของการบริหารจัดการให้ดีนิดนึงนะครับแล้วจะดีมากบริหารจัดการผมให้สักเต็มสิบให้สัก เจ็ดจุดห้า แล้วกันภาพรวมผมนี้ให้แปด นะครับภาพรวมนี้ให้แปดถึง แปดจุดห้า นะครับสำหรับเรื่องของการเงิน ก็ดีครับหาเก่งเลยด้วยความหาเก่งมาทำให้มันอาจจะแบบเออ balance กันกับวิธีการบริหารจัดการซึ่งอาจจะไม่ได้เก่งมากแต่ก็ถือว่าก็ไม่ได้แย่นะครับไม่ได้ใช้ฟุ่มเฟือยอะไรขนาดนั้น การเงินก็ประมาณนี้ส่วนเรื่องความรักอันนี้แน่นอนพอมีสอง สาม สอง หก สาม หกเนี่ยอันนี้ต้องระวังเรื่องของเสน่ห์ให้ดีนะครับเพราะคุณเนี่ยแบบ ทำอะไรก็มีคนชอบคนรักอยู่ตลอดเพราะว่าคุณขยันไงด้วยความที่เป็นคนขยันคนเข้าถึงงานคนเข้าถึงผู้คนได้เก่ง นะครับคุณก็เปิดเผยสิ่งที่คุณเป็นยิ่งบุคลิกที่อย่างพอไปในสี่ตัวหน้าอย่างเงี้ย ถ้าอยู่ด้านหน้าก็ยิ่งแบบโอ้โหกลายเป็นคนที่ดูดีขึ้นมาเลยอะไรเงี้ยมันก็ดูดึงดูดนี้ต้องระวัง เลขเสน่ห์ทุกเลขครับไม่จำเป็นต้องเป็นกลุ่มนี้ผมบอกอยู่ข้างก็ให้ระวัง ให้ระวังให้ระวังการคนเข้าหานู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าคนจะชอบมีปัญหากับสองสาม แต่เชื่อไหมตั้งแต่ผมทำนายมาเนี่ยผมไม่เคยมี ผู้หญิงส่วนใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะไม่ค่อยมีปัญหากับสองสามมีปัญหากับสองห้า ส่วนผู้ชาย ก็ไม่ค่อยมีปัญหา กับสองห้า แต่จะมีปัญหากับสองสาม <laughs> อยู่พอสมควร แต่ผมก็มีนะน้องที่เขาใช้สองสามอ่ะก็มีน้องๆที่รู้จักกันใช้สองสามหลายคนก็เป็นคนดีครับไม่ได้เจ้าชู้แก่แจ้ก็มี นะครับผู้หญิงก็เป็นคนดีครับ เป็นคนดีไม่เจ้าชู้แก่แจ้ก็ดี ก็ก็ใช้ก็ไม่เป็นไรแต่ส่วนใหญ่ผู้หญิงอ่ะจะชอบมองว่าเลขนี้จะขยันนะนู่นนี่นั่นแต่จริงๆอ่ะผมบอกเลยในลึกๆอ่ะ ผู้หญิงจะมีจริตที่ต้องการเสน่ห์อยู่แล้วแล้วสองสามเนี่ยเขาตนตั้งค่าว่าเป็นเลขเสน่ห์ไง มันเป็นเสน่ห์อันดับหนึ่งอ่ะที่คนพูดถึงมากที่สุดคำว่าอันดับหนึ่งสำหรับผมไม่ได้บอกว่ามันดีที่สุดเรื่องอะไรแต่คนพูดถึงมากที่สุด ในการทำนายเบอร์ สองสามคือมากที่สุด ถึงแม้ว่าในตำราเก่าๆยังบอกว่าเป็นสองสามคือเลขคู่ชู้นะเลขคู่ที่ทำให้เกิดปัญหาได้นะ อืมก็นั่นแหละ ไม่สนนะขอเสน่ห์ไว้ก่อน อืมมันเป็นผมมองว่ามันเป็นมันเป็นความรู้สึกพื้นฐานน่ะ นึกออกใช่ไหมครับแล้วถามว่าเออมันจะดีไหม สำหรับผมนะณเวลาปัจจุบันที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่เมื่อก่อนที่ต้องตามตำราหรือตามที่คนเขาว่ามาก่อนผมบอกให้เลยว่า ไม่ใช่แค่สองสามเลขอื่นก็เป็นได้ถ้ามันจะพูดถึงเพราะมันจะไปทางลบเป็นคนเจ้าชู้เนี่ยเลขอื่นก็เป็นได้หกหกเงี้ยสองสองเงี้ยสองสี่ สามหกอะไรพวกนี้ได้หมด ถ้าเป็นคนไม่ดีมันมีปัญหาหมดอะ แต่ถ้าเป็นคนดีมีศีลธรรมคนดีๆต่อให้คุณมีเสน่ห์คุณก็จะไม่ทำเรื่องเลวร้ายมันก็จะไม่เกิด นะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ถามว่าให้ระวังก็ระวังตัวเองนั่นแหละว่าเรามีคนเข้าหาเยอะจีบคนง่ายเข้าหาคนเก่งอะไรพวกนี้ เราจะมีปัญหาไหมกับเรื่องของความรักแบบเนี้ย ไม่ใช่ว่ามีเลขนี้จะดูดแต่ปัญหาไงนึกออกใช่ไหมครับปัญหามันอยู่ที่ตัวคุณไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขก็คือถึงว่าว่าเออคุณต้องการที่แบบจะเปิดเผยเสน่ห์ให้คนอื่นรับรู้อะไรพวกนี้แล้วก็คนก็เข้ามาหาคุณแล้วเนี่ย คุณจะจัดการยังไงคุณจะคัดเลือกคนยังไง ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องให้เลขมันคัดให้นะคุณต้องคัดเอง นะครับเลขบอกแนวทางคนกำหนดดีร้ายคือเจ้าชะตานี่คือ มุมมองที่ผมมองเลขณปัจจุบันเพราะฉะนั้นต่อให้คุณใช้สายเสน่ห์หรือเป็นสายแบบแย่มากๆอะไรยังไงที่มันไม่เกี่ยวกับเสน่ห์เลยนะ คุณใช้ได้ครับแต่ขอให้คุณเป็นคนดีความรักคุณจะดีตามมาแน่นอนแต่วิธีการมันอาจจะไม่เหมือนกันอันนี้ ไอ้กลุ่มเลขเนี้ยนะครับมันเป็นเลขสนองหลังของการดึงดูดไง ความเป็น ทางบุคลิกทั้งท่าทางทั้งการแต่งกายอะไรพวกนี้มันก็ดึงดูดเรื่องของความรักเข้ามาหรือว่าคนเข้าหาเข้ามาอย่างเงี้ย พอคุณกล้าเข้าคือคุณกล้าเปิดใจตัวเองหรือคุณคุณกล้าคุยกับคนนั้นคนนี้เข้ามาปุ๊บมันก็ มันก็มีผลในในการที่จะ connection กับคนทั่วไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเลขแบบพวกหนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า เก้า เก้านะก็คือคุณไม่ได้เปิดในลักษณะของแบบนั้นนะคุณเป็นการแบบเน้นทำงานเน้นใช้ชีวิตเน้นใช้ความคิดไอเดียเน้นปรัชญาชีวิตอะไรพวกเนี้ย มันก็ดูไม่ดึงดูดเหมือนเรื่องทั่วไปพวกนี้แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าให้มองให้เจาะจริงคุณก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าเกิดว่าเจาะเรื่องความรักจริงๆอ่ะคุณก็ต้องเลือกคนที่ดีที่สุดนั่นนะจ้ะมันก็เลยเส้นทางอาจจะดูยากกว่า ไม่ได้เปิดรับคนไม่ได้อะไรนู่นนี่นั่นแต่ว่า ถ้ามันมีเข้ามาจริงๆคุณก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดแล้วมันอาจจะดีก็ได้เพราะอาจจะมีคนที่คิดเหมือนคุณ ที่มัน born to be เพื่อคุณก็ได้มันก็ไม่ต้องซีเรียสมันเป็นมุมมองของคุณนะครับอ่ะนี่คือ เรื่องของความรักในกลุ่มนี้นะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันนะน่าจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยผมจะบอกว่าพรุ่งนี้ก็มีอีกกลุ่มที่มีความคล้ายกันแต่เลขมันสลับกันมันเป็นความบังเอิญโดยไม่ตั้งใจนะครับคือเลขวันนี้ผมทำไว้ก่อนผมทำ สคริปต์ไว้ก่อนตอนที่ ทำสคริปต์ของ YouTube อะแต่วันพรุ่งนี้พอดีว่าลูกศิษย์ขอเข้ามาเข้าดี พรุ่งนี้นะครับจะเป็นเลขกลุ่ม สามหกสามสองสลับกันเพราะพอลูกศิษย์เขาใช้อยู่อยากจะใช้ เขาอยากจะถามมันมามันมาติดกันพอดีผมก็เลยโอ้ เอ๊ะผมก็นึกว่าเอ๊ะเราทำกลุ่มเดียวกันหรือเปล่าเราทำสคริปต์ไว้ไม่ใช่เหรอมาดูที่อ่าเลขมาสลับกันเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจออีกกลุ่มนึงมีความต่างกันมากน้อยแค่ไหนคืออย่างที่บอกนะเลขสี่ตัวเนี่ยพอมันสลับตำแหน่งปุ๊บมันอ่านไม่เหมือนกันนะ นะครับถ้าใคร ติดตามเลขสายเสน่ห์เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอีกกลุ่มหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ด้วยนะครับสวัสดีครับ